ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในส่วนของพื้นที่ใต้กราฟนะครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้คือ น้องต้องจำว่าพื้นที่ใต้กราฟ การหาพื้นที่ใต้กราฟ หรือการหาพื้นที่ปิดล้อมเนี่ยคือการ integrate น้องจดไปตามพี่ integrate ค่ะ integrate คือการหาพื้นที่ใต้กราฟ หรือพื้นที่ปิดล้อมนะคะ อันเดียวกันอ่ะพื้นที่ใต้กราฟค่ะ แบบนี้ หรือปิดล้อมก็ได้ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูในโจทย์ โจทย์ในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจงหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง น้องขีดคำว่าพื้นที่ปิดล้อม ถ้ามันหาพื้นที่ปิดล้อมเนี่ยหมายความว่าน้องต้องเอามาทำอะไรคะ ต้องเอามา integrate แต่ข้อนี้ยัง integrate ไม่ได้ ฟังตามพี่นะ น้องต้องวาดกราฟก่อน เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไม integrate ไม่ได้ อันดับแรกน้องต้องวาดกราฟก่อน ข้อที่หนึ่งนะคะ อันดับแรกน้องต้องวาดกราฟก่อนค่ะ เวลาน้องวาดกราฟเนี่ย ข้อนี้มันทำได้สองแบบ น้องจะวาดกราฟแบบพาราโบลาก็ได้ ถ้าน้องจำได้นะ วาดแบบพาราโบลาก็ได้ ดูว่าเป็นกราฟหงายกราฟกราฟคว่ำแบบนี้ แต่ว่าวิธีสองพี่ขอทำวิธีสองแล้วที่เราเพิ่งเรียนมาก่อนหน้านี้ ที่เจอ y เจอ fx จับ diff แล้วเท่ากับศูนย์นะแล้วน้องก็หาค่า x มาจำได้ใช่ไหม คือวิธีนั้นเนี่ยมันวาดได้ทุกรูป วาดได้ทุกรูปเลยบนโลก วาดกราฟได้ทุกรูปเลย งั้นพี่ทำให้ดู อันดับแรกมันให้ y เท่ากับ x กำลังสองลบ สาม x บวกสองให้น้องเอามา diff ก่อนอ่าเหมือนเดิมเลยนะ น้องจะได้ y diff ค่ะ เท่ากับ diff x กำลังสองได้ สอง x ค่ะ แล้วก็ diff ลบ สาม x ได้ลบสามแล้วเสร็จแล้วน้องจับมาเท่ากับใคร เสร็จแล้วน้องจับมาเท่ากับศูนย์เพื่อหาค่า x อ่าจะเป็นศูนย์ค่ะ เท่ากับ สอง x ลบสามค่ะ แล้วน้องก็ย้ายลบสามมาบวกสาม สองคูณอยู่ย้ายมาหาร x เป็นสามส่วนสองค่ะ x เป็นสามส่วนสองน้องจำได้ไหม ค่า x ที่เป็นสามส่วนสองเนี่ยมันเรียกว่าจุดอะไร จุดวิกฤต จุดวิกฤตเนี่ยมันคือจุดที่กราฟหัก เสร็จแล้วน้องเอาจุดวิกฤตเนี่ยมาลงที่ไหน มาลงบนเส้นจำนวนค่ะ เอาจุดวิกฤตนะมาลงบนเส้นจำนวน เป็นสามส่วนสองโอเค อ่ะพี่ลงงี้นะสามส่วนสองแล้วน้องก็ใส่เครื่องหมายบนเส้นจำนวนใช่ไหมมีบวกค่ะ แล้วก็มีลบ เวลาวาดกราฟวาดจากไหนก่อน วาดจากด้านซ้ายก่อน ลบเนี่ยมันจะชี้ลง ส่วนบวกจะชี้ขึ้นใช่ไหมอ่าแบบนี้เลยค่ะ กราฟมันจะเป็นกราฟหงาย กราฟจะเป็นกราฟหงายค่ะ แบบนี้ ทันใช่ไหม อันนี้คือขั้นตอนแรก เสร็จแล้วน้องต้องทำขั้นตอนที่สองต่อ ขั้นตอนที่สองเนี่ยหาจุดตัดแกน x ฟังดีนะ หาหาจุดตัดแกน x เขียนไปตามพี่หาจุดตัดแกน x ค่ะ พี่ไปอีกหน้านะ โอเค ขั้นตอนที่สองค่ะ หาจุดตัดแกน x ค่ะอ่าหาจุดตัดค่ะ แกน x น้องจำได้ไหมจุดตัดแกน x เนี่ย ใครเป็นศูนย์ y เป็นศูนย์นะ การหาจุดตัดแกน x เนี่ยคือค่า y เป็นศูนย์ น้องให้ y เป็นศูนย์เลย มันจะได้ศูนย์ค่ะ เท่ากับค่ะ x กำลังสองค่ะลบ สาม x บวกสอง เสร็จแล้วแยก factor เพื่อหาค่า x ค่า x ที่ได้เนี่ยมันจะเป็นจุดตัดแหละ อ่าน้องแยกเลยค่ะ เป็น x ลบสองนะ พี่แยกกันนะ คูณกับ x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ x จะมีสองค่าคือเป็นหนึ่งกับเป็นอะไรคะ เป็นสองอ่าน้องจะได้ x มาสองค่าค่ะ คือเป็นเลขหนึ่งกับเป็นเลขสอง แสดงว่ามันตัดแกน x ที่ไหนบ้าง ตัดแกน x ที่หนึ่งแล้วก็ ที่ x เท่ากับสองทันใช่ไหมอ่างั้นพี่วาดแกน x กันนะ นี่คือแกน x อ่านี่คือแกน x นะคะ แล้วกราฟเนี่ยเป็นแบบนี้ อ่าอย่างนี้แล้วกัน อึ๊บแค่นี้ ตรงนี้ x เป็นหนึ่งจุดนี้จุดนี้ x เป็นหนึ่ง จุดนี้ x เป็นใครคะ x เป็นสอง โอเค น้องลองนึกภาพตามพี่นะครับ ก่อนที่น้องจะเจอจุดที่ x เป็นหนึ่งเนี่ย มันต้องเจอ x เป็นใครก่อน x เป็นศูนย์ แล้ว x เป็นศูนย์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของกราฟ x เป็นศูนย์อยู่บนแกน y อ่ะน้องดูนะ พี่เขียนให้ดู แกน y เนี่ย แกน y มันจะอยู่ในแนวตั้ง อันนั้นคือแกน y แล้ว ค่า x บนแกน y เนี่ยมันจะเป็นใครหมดเลย มันจะเป็นศูนย์หมดเลยนะ แสดงว่าจุดที่ x เป็นศูนย์เนี่ยมันต้องอยู่บนแกน y เห็นไหมมันต้องอยู่บนแกน y นี่คือแกน y อ๋อเดี๋ยวว่าสีฟ้า โอเค อ่ะ นี่คือแกน y ค่ะ แกน y และจุดนี้เรียกว่า x เป็นใครคะ x เป็นศูนย์จุดนี้จุดนี้ น้องไปดูคำถาม มันหาพื้นที่ปิดล้อมของกราฟนี้จาก x เป็นศูนย์ถึง x เป็นอะไรคะ ถึง x เป็นสอง ถ้าน้องดูจากรูปของเราเนี่ย มันจะแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน มันจะแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วนนะ นี่คือส่วนที่หนึ่ง อ่านี่คือส่วนที่หนึ่ง พี่ขอลากมาเป็นเลขหนึ่งแบบนี้นะ หมายความว่าพื้นที่ส่วนที่หนึ่ง ต่อมาด้านล่าง คือพื้นที่ส่วนที่สอง อ่ะตรงนี้นะ เขียนเลขสอง พื้นที่ส่วนที่สอง มันจะแบ่งพื้นที่เป็นสองโซน ฟังดีนะ มันจะแบ่งพื้นที่เป็นสองโซน งั้น พี่หาพื้นที่โซนแรกก่อน พื้นที่โซนที่หนึ่ง พื้นที่โซนที่หนึ่งค่ะ มัน integrate จากใครถึงใคร จาก x เป็นศูนย์ทันไหม x เป็นศูนย์ถึง x เป็นใครคะ ถึง x เป็นหนึ่ง integrate ตั้งแต่ x เป็นศูนย์ค่ะ ถึง x เป็นหนึ่งค่ะ เป็น x กำลังสองค่ะ ลบ สาม x แล้วก็บวกสองค่ะ อ่า แล้วก็ dx น้อง integrate เลยตามปกติ integrate x กำลังสองก่อน ได้ x กำลังสามส่วนสาม ทันนะ x กำลังสามส่วนสามค่ะ ต่อมา integrate ลบ สาม x มันจะเป็นลบ สาม x กำลังสองส่วนสองเพราะเลขชี้กำลังมันจะบวกไปหนึ่งทันใช่ไหม เป็นลบ สาม x กำลังสองส่วนสองค่ะ ต่อมา integrate สองได้ สอง x ทีนี้ integrate แบบนี้มันเรียกว่าจำกัดเขตจำกัดเขตเนี่ยคือทุกครั้งที่ integrate มันต้องบวกค่า c แต่ว่า integrate จำกัดเขตทำไมคะไม่จำเป็นต้องบวกค่า c ก็ได้เพราะสุดท้ายมันก็ทำไมกันมันก็หักล้างกันมันก็ลบกันอ่ะศูนย์แล้วก็หนึ่งค่ะยัดใครก่อนยัด x เป็นหนึ่งก่อน เอา x เป็นหนึ่งยัดไปก่อนค่ะหนึ่งกำลังสามได้หนึ่ง ก้อนแรกได้หนึ่งส่วนอะไรคะหนึ่งส่วนสามก้อนที่สองเป็นลบอะไรเลยลบสามส่วนสอง แล้วค่อยบวกใครคะบวกสอง ตรงกลางเป็นลบเสมอ ต่อมายัดเลขอะไรเข้าไปยัดเลขศูนย์คือแทน x เป็นหนึ่งหมดเลยนะหนึ่งคูณใครได้คนนั้นเลย แทน x เป็นศูนย์น้องก้อนสุดท้ายไม่ต้องเขียนยังไงก็ได้ศูนย์ เสร็จแล้วหาคอรนอตัวส่วนคือใครคะเศษส่วนจะบวกกันได้ส่วนต้องเท่ากันใช่ไหมตัวส่วนคือเลขอะไรเลขหก อ่าตัวส่วนเป็นเลขหกนะคะ นี่อ่ะพี่จะค่อยเขียน ก้อนแรกเนี่ยต้องคูณสองส่วนสองเข้าไปมันจะได้สองส่วนหก ก้อนที่สองต้องคูณสามส่วนสามเข้าไปมันจะเป็น ลบเก้าส่วนหกค่ะ ส่วนก้อนสุดท้ายเนี่ยน้องต้องคูณหกส่วนหกเข้าไปมันจะเป็นสิบสองค่ะ สองลบเก้าเนี่ยมันจะเป็นลบเจ็ดลบเจ็ดบวกสิบสองเป็นห้าค่ะ พื้นที่โซนที่หนึ่งเนี่ยหรือพื้นที่โซนที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้ห้าส่วนหก อ่ะได้ห้าส่วนหกค่ะ งั้นเก็บไว้ก่อนสรุปนะสรุปสรุปพื้นที่โซนที่หนึ่ง อ่ะพื้นที่โซนที่หนึ่งค่ะ มันจะได้ห้าส่วนหก นี่เก็บไว้ก่อนนะเพราะเราเหลืออีกโซนหนึ่งอีกโซนหนึ่งคือโซนที่สองจาก x เป็นหนึ่งถึง x เป็นใครคะ x เป็นสองงั้นมาทำโซนที่สองก่อนพอน้องได้โซนที่หนึ่งกับโซนที่สองเสร็จแล้วเนี่ยจับมาบวกกันแล้วคือแล้วตอบเลย แล้วตอบได้เลยค่ะมาดูโซนที่สองกัน โซนที่สองเนี่ยเมื่อกี้ integrate จาก x เป็นหนึ่งถึง x เป็นสองค่ะอันนี้คือพื้นที่โซนที่สองนะ อ่ะ integrate ตั้งแต่ x เป็นหนึ่งค่ะถึง x เป็นสอง ข้างในจะเป็น x กำลังสองค่ะลบ สาม x ค่ะแล้วก็บวกสองแล้วก็ dx แบบนี้ อ่ะ integrate x กำลังสองก่อนมันจะได้ x กำลังสามส่วนสาม ต่อนะฮะ integrate ลบ สาม x เป็นลบ สาม x กำลังสองส่วนสองอ่ะเลขชี้กำลังบวกไปหนึ่งนะ ต่อมาค่ะ integrate สองได้ สอง x ได้ สอง x ค่ะ เสร็จแล้วขอบเขตเนี่ยขอบเขตนะ มันตั้งแต่ x เป็นหนึ่งถึง x เป็นสองตรงนี้นะคะ x เป็นหนึ่งข้างบน x เป็นสอง คิดเลขเลยจบแล้วข้อนี้แทนใครก่อนแทน x เป็นสองเข้าไปก่อนอ่ะดูพี่นะแทนด้านบนเข้าไปก่อนสองกำลังสามเป็นแปดน้องจะได้แปดส่วนสามค่ะ แล้วก็ลบกับสองกำลังสองเป็นสี่ สี่ สามเป็นสิบสองค่ะน้องจะได้ลบสิบสองส่วนสอง ต่อมาสอง สองได้สี่ค่ะอันนี้คือก้อนแรกอันนี้คือก้อนแรก นี่คือก้อนแรกค่ะ ต่อมาตรงกลางเนี่ยเป็นลบเสมอ แล้วแทนเลขอะไรเข้าไป แทนเลขหนึ่งเข้าไปถูกไหมหนึ่งกำลังสามก็ได้หนึ่งคือเป็นหนึ่งหมดเลย x เป็นหนึ่งหมดเลย เป็นหนึ่งส่วนสามค่ะ ก้อนที่สองเป็นลบสามส่วนสองค่ะ แล้วก็บวกสอง จับคู่ น้องดูดูดูเวลาพี่คิดเลขดีนะ คือถ้าน้องไปรวมแต่ละก้อนเนี่ย ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะ แต่ว่าพี่ว่ามันเสียเวลา แล้วมันเสี่ยงต่อการคิดเลขผิดด้วยให้น้องจับคู่แบบนี้ ตัวส่วนเหมือนกันเนี่ยให้น้องเอามาลบก่อน น้องเห็นตัวนี้ไหมลบเวลาลบ ลบเวลาแจกเข้าไปเนี่ย มันต้องลบทั้งสามตัว เอาแปดส่วนสามมาคู่กับใครก่อนหนึ่งส่วนสาม แปดส่วนสามตัวนี้นะ มาลบหนึ่งส่วนสามเหลือเจ็ดส่วนสาม อ่ะคู่แรกก่อนนะได้เจ็ดส่วนสาม ต่อมาคู่ที่สอง อย่าตัดนะ อย่าตัด อย่าตัดสองกับสิบสองนะ ถ้าตัดเดี๋ยว ทำไมพี่ถึงไม่ตัด พี่จะเอามาจับคู่กับสามส่วนสองเห็นไหมลบสิบสองส่วนสองลบกับลบสามส่วนสองลบลบต้องเปลี่ยนเป็นใครคะ เปลี่ยนเป็นบวก มันจะเป็นลบสิบสองส่วนสองบวกสามส่วนสองมันจะได้ลบเก้าส่วนสอง ลบเก้าส่วนสองค่ะ อ่าลบเก้าส่วนสองนะปึ๊บ ต่อมาตัวเลขคู่กับตัวเลขเลยสี่มาลบกับสองได้สองค่ะ อ่าได้บวกสอง เสร็จแล้วทำไงต่อนะ เศษส่วนบวกกันตัวส่วนต้องเท่ากันค่ะ ส่วนเป็นใครแน่นอน ส่วนเป็นหกแน่นอนค่ะอ่าส่วนเป็นหกแน่นอน ก้อนแรกคูณใครเข้าไป คูณสองส่วนสองเข้าไปเจ็ดเจอสองได้สิบสี่ค่ะ โอเค ต่อมา ก้อนที่สองต้องคูณใครเข้าไปคะสามส่วนสามมันจะเป็นเก้า สามเป็นลบยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อมาก้อนสุดท้ายคูณหกส่วนหกมันจะเป็นสิบสอง โอเค เสร็จแล้วน้องดูนะ จะจบแล้วข้อเนี้ย เอาพี่เอาสิบสี่มาบวกสิบสองก่อนเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกลบยี่สิบเจ็ดจะได้ลบหนึ่งส่วนหก อ่ะฟังตามพี่นะ ลบหนึ่งส่วนหก ลบหนึ่งส่วนหกอันนี้คือพื้นที่โซนไหน อันนี้คือพื้นที่โซนที่สอง ให้น้องนึกภาพตามพี่นะ กราฟเนี่ยมันเป็นแบบนี้ อ่ะกราฟมันเป็นแบบนี้ พี่วาดคร่าวๆนะ อันนี้คือกราฟแกน x ของเรา อันนี้คือแกน x นะ อ่ะมันเป็นแบบนี้ เอฟ มันจะแบ่งพื้นที่เป็นสองโซน อ่ะมันจะแบ่งพื้นที่เป็นสองโซนนะคะ อันนี้คือโซนแรก ที่เราหามา โซนแรกหน้าเมื่อกี้ได้เท่าไหร่หนึ่งส่วนใครคะ ได้หนึ่งอ๋อได้ห้าส่วนหกค่ะ เมื่อกี้พื้นที่ที่หามาที่พื้นที่ที่หนึ่งนะ เราได้ห้าส่วนหก อ่ะพื้นที่อันที่หนึ่งพี่เขียนเก็บไว้ก่อน น้องจะได้ห้าส่วนหกค่ะ ต่อมาพื้นที่โซนที่สอง พี่ใช้คำว่าพื้นที่นะ เราหามาแล้วมันติดอะไร มันติดลบหนึ่งส่วนหก น้องว่าพื้นที่มันติดลบได้ไหม เคยหาพื้นที่สี่เหลี่ยมพื้นที่สามเหลี่ยมแล้วมันติดลบไหมพื้นที่มันติดลบไม่ได้ถูกไหมแสดงว่าที่เราแยกที่เรา integrate แยกแยกส่วนเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ที่มันอยู่เหนือแกน x เนี่ยค่ามันจะเป็นค่าบวกเสมอแต่พื้นที่ที่อยู่ใต้แกน x น้องเห็นแกน x ไหมพื้นที่ที่อยู่ใต้แกน x เนี่ยค่ามันจะติดอะไรค่ามันจะติดลบที่น้องที่น้องต้อง integrate แยกส่วนเนี่ยเพราะเราต้องคอยกลับเครื่องหมายเราต้องคอยกลับเครื่องหมายส่วนที่มันอยู่ใต้แกน x เพราะพื้นที่มันติดลบไม่ได้มันเป็นลบหนึ่งส่วนหกใช่ไหมให้น้องกลับเครื่องหมายอ่ะเป็นหนึ่งส่วนอะไรเป็นหนึ่งส่วนหกเพราะพื้นที่มันติดลบไม่ได้ค่ะนี่เป็นนี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึง integrate รวดเดียวไม่ได้เราถึงต้องมาวาดรูปก่อนเพราะเราจะได้รู้ว่าส่วนไหนมันอยู่เหนือแกน x ส่วนไหนมันอยู่ใต้แกน x เพราะส่วนที่อยู่เหนือแกน x เนี่ยมันจะเป็นบวกส่วนที่อยู่ใต้แกน x พื้นที่มันจะเป็นลบน้องต้องคอยกลับเครื่องหมายเองเราต้องกลับเป็นหนึ่งส่วนหกเสร็จแล้วเนี่ยเอาพื้นที่ทั้งสองโซนมาทำอะไรกันคะบวกกันค่ะโอเคพื้นที่โซนที่หนึ่งค่ะบวกพื้นที่โซนที่สองโซนที่หนึ่งเนี่ยเป็นห้าส่วนหกส่วนโซนที่สองเนี่ยเป็นหนึ่งส่วนหกมันจะได้หกส่วนหกตอบหนึ่งค่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อในข้อที่สองนะข้อที่สองเนี่ยเป็นโจทย์แผนน้องดอกจันข้อนี้ไว้ดีเพราะว่าข้อนี้มันจะมีเทคนิคการ integrate ที่มันติด root อยู่ฟังดีนะถ้า a เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับ integrate ตั้งแต่ลบหนึ่งจนถึงหนึ่งเป็น a a คือตัวเลขนะตัวเลขเนี่ยดึงออกข้างนอก integrate ได้เลยคูณกับใครคะหนึ่งลบ x กำลังสอง dx แล้วเท่ากับก้อนทางขวาน้องดูก้อนทางขวาให้ดี integrate ลบหนึ่งจนถึงหนึ่ง root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx พี่จะทำก้อนทางขวาให้ดูก่อนก้อนทางขวาเนี่ย integrate แล้วมันติด root มันแจกเข้าไปใน root ได้ไหม integrate ไม่ได้นะมันต้องใช้วิธีของปีหนึ่งอ่ะเออคือน้องจะทำน้องจะถ้าน้องทำวิธีตรงเนี่ยมันต้องน้องต้องเรียนปีหนึ่งอ่ะถึงจะทำวิธีตรงได้แต่ในชั้นม.ปลายเนี่ยใช้เทคนิคนี้ถ้าน้องเจอ integrate แล้วข้างในเป็น root นะให้ทั้งก้อนเนี่ยทั้งก้อนที่ติด root เนี่ยเท่ากับตัวแปร y ทำตามพี่เลยให้ทั้งก้อนที่ติด root เนี่ยเท่ากับตัวแปร y ทั้งก้อนที่ติด root นะพี่ทำด้านขวาก่อนนะทั้งก้อนเนี้ยโอเคเท่ากับตัวแปร y น้องจะได้ y ค่ะเท่ากับค่ะ root หนึ่งลบ x กำลังสองเสร็จแล้วแก้ root ยังไงนะก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างใช่ไหมแต่ก่อนที่น้องจะแก้ root มันมีเงื่อนไขของค่า y น้องดูฝั่งขวานะฝั่งขวาเป็น root เนี่ยค่าที่ได้เนี่ยน้องว่า root ติดลบได้ไหมไม่ได้ตัวที่ติด root เนี่ยค่ามันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอทันไหมก้อนเนี้ยก้อนด้านขวาเนี่ยมันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอมันติดลบไม่ได้แสดงว่าถ้าฝั่งขวาเนี่ยมันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ฝั่งซ้ายก็ต้องทำไมด้วยมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยเพราะมันเท่ากันไงอ่ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่า y ของเราก็ต้องทำไมด้วย y ของเราเนี่ยก็ต้องเงื่อนไขก็คือมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย ก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยอ่าอันนี้คือ y ของเราค่ะ เก็บไว้ เสร็จแล้วแก้รูทยังไงนะเมื่อกี้ที่คุยกันยกกำลังสองให้น้องยกกำลังสองเลย อ่าน้องยกกำลังสองทั้งสองข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็น y กำลังสอง แล้วรูทเจอกำลังสองหายไหมหายนะมันจะเหลือหนึ่งลบ x กำลังสองเสร็จแล้วย้ายลบ x กำลังสองเนี่ยย้ายไปบวก น้องจะได้ x กำลังสองค่ะบวก y กำลังสองค่ะเท่ากับเลขอะไรนะเท่ากับเลขหนึ่ง น้องคุ้นไหมมันคือสมการของอะไร มันคือสมการวงกลมจำได้ไหมสมการวงกลมพี่ขอเขียนฝั่งนี้นะขอเขียนสมการวงกลมเป็นแบบนี้ ถ้าน้องมีวงกลมวงหนึ่ง น้องมีวงกลมวงหนึ่งค่ะ จุดศูนย์กลางเนี่ย มันคือจุด เอช เค จุดศูนย์กลางนะเขาจะเรียกว่าจุด เอช เค แล้วเส้นเส้นนี้เขาจะเรียกว่ารัศมี คือรายละเอียดวงกลมเนี่ยมันจะมีแค่สองส่วนส่วนที่หนึ่งคือจุด เอช เค เรียกว่าจุดศูนย์กลาง ส่วนที่สองเนี่ยเขาจะเรียกว่ารัศมีคือ R แล้วสมการวงกลมเป็นแบบนี้ <coughs> สมการวงกลมจะเป็น x ลบ h กำลังสอง บวกกับ y ลบ k บวกนะบวกบวกกับ y ลบ k กำลังสอง เท่ากับ r กำลังสองนี่คือสมการวงกลม อ่านี่คือสมการวงกลมทีนี้น้องมาดูสมการวงกลมของเรามันไม่มี h กับ k แสดงว่าจุดศูนย์กลางว่าเป็นจุดอะไรคะจุดศูนย์ศูนย์แล้วรัศมีคือเลขอะไรรัศมีคือหนึ่งแสดงว่าวงกลมของเราเนี่ยมันไม่มี h กับ k เห็นไหมอยู่ดีมันเป็น x กำลังสองกับ y กำลังสองเลยแสดงว่า h กับ k เนี่ยเป็นศูนย์ ศูนย์ h กับ k นะคะเป็นศูนย์ ศูนย์ แล้วรัศมีอ่ะ รัศมีเป็นหนึ่ง รัศมีเป็นหนึ่ง r เท่ากับหนึ่งค่ะงั้นพี่วาดวงกลมของเราเลย วงกลมของเรานะคะเป็นแบบนี้ วงกลมค่ะ โอเค รัศมีเป็นเท่าไหร่นะรัศมีเป็นหนึ่งงั้นตรงนี้ หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง โซนนี้ลบหนึ่งค่ะ และโซนนี้ก็ลบหนึ่ง พี่อธิบายแบบนี้ หนึ่งตรงนี้หมายความว่าพิกัดหนึ่งศูนย์ หนึ่งข้างบนหมายความว่าพิกัดศูนย์หนึ่งจำได้ไหม x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งลบหนึ่งฝั่งซ้ายคือพิกัดที่เป็น x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ก็คือลบหนึ่งศูนย์พิกัดด้านล่างคือศูนย์กับลบหนึ่ง เสร็จแล้วฟังต่อนะแกนนี้คือแกน x แกนนี้คือแกน x ข้างบนคือแกนอะไรคะข้างบนคือแกน y มันมีเงื่อนไขของ y ไหมที่พี่ให้น้องทำตั้งแต่แรกนี่ไง y มันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ถ้า y เป็นบวกเนี่ยมันมันหมายความว่า y เป็นบวกใช่ไหม y เป็นบวกนี่คือโซนไหน ถ้าโซนด้านล่างเนี่ย y มันจะติดอะไร y จะติดลบโซนด้านบนเนี่ย y ถึงจะเป็นบวกแสดงว่าพี่ระบายแค่ด้านบนนะเราเอาแค่โซนด้านบนเท่านั้น เพราะว่าโซนด้านบนเนี่ย y มันเป็นค่าอะไร y มันเป็นบวก แล้วข้อนี้มัน integrate ตั้งแต่ลบหนึ่งจนถึงหนึ่งที่โจทย์ให้มานะ integrate คือพื้นที่เลยนะ integrate เนี่ยคือการหาพื้นที่ใต้กราฟหรือพื้นที่ปิดล้อมหาพื้นที่ใต้กราฟ แล้วพื้นที่ข้อนี้เป็นรูปอะไร เป็นรูปวงกลม น้องจำพื้นที่วงกลมได้ไหม น้องจำพื้นที่วงกลมได้ไหม พื้นที่วงกลม สูตรว่ายังไงนะ สูตรคือ พาย r กำลังสอง แต่ว่าข้อนี้ใช่วงกลมไหม ข้อนี้มันเป็นครึ่งวงกลม แสดงว่าต้องเอา พาย r กำลังสองมาหารใครมาหารสองพี่โยงแบบนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ พื้นที่ส่วนนี้ต้องเอา พาย r กำลังสองเนี่ยมาหารใครคะ มาหารสอง แล้ว r เนี่ยคือรัศมี r คือใคร r คือหนึ่ง หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง แสดงว่ามันเท่ากับใคร เท่ากับพายส่วนสองค่ะ มันเป็นพาย r กำลังสองนะ โอเค พาย r กำลังสองค่ะ แล้วก็ส่วนสอง ที่ส่วนสองเพราะว่ามันเป็นครึ่งวงกลม แล้วน้องก็แทน r เป็นหนึ่ง ตัวนี้ r นะ แทน r เป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง มันจะเหลือพายส่วนใครคะ พายส่วนสอง สำคัญนะ เหลือพายส่วนสอง พาย r กำลังสองอ่ะแบบนี้ แสดงว่าก้อนด้านขวาทั้งก้อนเนี่ย น้องติดไว้นะ ข้อนี้ต้องตอบติดพายนะ ก้อนด้านขวาเนี่ยน้องติดไว้เลย เป็นพายส่วนใครคะ เป็นพายส่วนสอง งั้นพี่ไปทำก้อนด้านซ้ายนะ โอเค ก้อนด้านซ้ายเนี่ยมันบอกว่า integrate ลบหนึ่งจนถึงหนึ่ง แล้วมันเป็น a ใช่ไหม พี่เคยบอกว่าถ้า integrate แล้วเจอตัวเลขเนี่ย เราสามารถดึงตัวเลขมานอก integrate ได้ น้องดึง a มาเลยค่ะ ข้างในเนี่ยจะเป็นหนึ่งค่ะ ลบ x กำลังสองแล้วเป็น dx integrate เนี่ยบวกลบแจกได้ไหมแจกได้ มา integrate เลขหนึ่งก่อน ข้างหน้าเป็น a เหมือนเดิมนะ เป็น a คูณอยู่เหมือนเดิม integrate หนึ่ง integrate ตัวเลขอ่ะก็คือตัวเลขคูณ x มันก็จะเป็น หนึ่ง x ใช่ไหมก็ได้ x แล้ว integrate x กำลังสองมันจะเป็น x กำลังสามส่วนสามเพราะเลขชี้กำลังมันจะบวกไปหนึ่งน้องจะได้ลบ x กำลังสามค่ะ แล้วส่วนสามค่ะ ขอบเขตเนี่ยลบหนึ่งจนถึงหนึ่งเหมือนเดิมเลย integrate จำกัดเขต ยัดเลขอะไรก่อน ยัดเลขหนึ่งเข้าไปที่ x ค่ะ ข้างหน้าเป็น a เหมือนเดิมนะคะ โอเค น้องจะได้หนึ่งค่ะ ลบหนึ่งส่วนสามเสร็จแล้วยังไม่จบ ตรงกลางต้องเป็นลบ เสร็จแล้วยัดใครต่อ ลบหนึ่งคือเลขด้านล่างใช่ไหมลบหนึ่งไปแทนที่ x ก็ได้เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งมาเจอลบข้างหน้าเป็นบวกหนึ่งค่ะ อ่า เป็นบวกหนึ่งส่วนสามค่ะ เสร็จแล้วบวกลบเลขแบบจับคู่นะหนึ่งลบกับลบหนึ่งได้สองลบหนึ่งส่วนสามลบกับลบหนึ่งส่วนสามพอลบต้องแจกมาทั้งสองตัว ลบหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสามได้ลบอะไรคะ ลบสองส่วนสามข้างนอกมี a คูณอยู่ โอเค แบบนี้ สองตัวนี้ให้น้องคูณสามส่วนสามไปเพื่อทำให้ตัวส่วนมาทำอะไรกันเท่ากันน้องจะได้เป็น a ค่ะนี่นะ น้องจะได้เป็น a ค่ะ คูณกับใครคะสามส่วนสามเข้าไปเป็นหกส่วนสามลบสองส่วนสามได้สี่ส่วนสามเป็น สี่ เอ ส่วนสามพี่เขียนรวบเลยนะ สี่ เอ ส่วนสามค่ะนี่คือก้อนด้านไหนก้อนด้านซ้าย แต่มันต้องจับก้อนด้านซ้ายเท่ากับก้อนด้านขวาก้อนด้านขวาเนี่ยเราคิดมาแล้วเป็นพายส่วนอะไร พายส่วนสอง เป็นพายส่วนสองนะคะ อ่าพายส่วนสองแบบนี้ เสร็จแล้วน้องจะหาค่า a น้องก็ไขว้สามขึ้นไปคูณพายไขว้สี่มาคูณสองมันจะตอบสามพายส่วนแปดค่ะ โอเคข้อนี้ตอบสามพายส่วนแปดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อในเรื่องถัดไปค่ะ ในคลิปนี้เนี่ยเราเรียนในส่วนของพื้นที่ใต้กราฟหัวใจสำคัญที่น้องต้องจำนะพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยคือการ integrate แต่ว่าสมมุติว่าโจทย์เนี่ยสั่งให้หาพื้นที่ใต้กราฟเรายัง integrate รวดเดียวไม่ได้ต้องเอามาทำอะไรก่อนวาดกราฟเพราะว่ากราฟที่อยู่เหนือแกน x เนี่ยค่ามันจะเป็นบวกส่วนกราฟที่อยู่ใต้แกน x เนี่ยพื้นที่มันจะติดลบน้องต้องคอยกัดเครื่องหมายแล้วส่วนที่เวลาน้อง integrate แล้วเจอข้างในเป็น root เนี่ยให้น้องใช้เทคนิคเอา root เนี่ยทั้งก้อนเลยนะเท่ากับค่า y ครับแล้วก็หาพื้นที่มันเป็นพื้นที่วงกลม